สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต๋าฟอร์ด Channal นะครับวันนี้เต๋าจะพามาพบกับรถ Everest ขับ สอง แต่งเป็นขับ สี่ นะครับคันนี้ wrap สติกเกอร์สีเขียวด้วยนะครับเป็นสีเขียวของยี่ห้อพอร์ชนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ตกแต่งมาตัวจริงเนี่ยนะครับสีเขาจะสว่างมากๆนะครับพออยู่ในที่มืดนะครับสีเขาจะเข้มๆคันนี้แต่งอะไรกันบ้างไปชมกันเลยครับนะครับคันนี้นะครับราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทค่าสีสีเดิมจะเป็นสีขาวนะครับตกแต่งกระจังหน้าทรง Raptor ครับ F O R D นะครับตัวนูนตัวนี้จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยทั้งตะแกรงรังผึ้งด้านหลังตัวนี้ก็ดีไซน์มาค่อนข้างหรูมากนะครับด้านบนจะเป็นไฟ สาม จุด mini light ครับตัวนี้จะเป็นไฟ สาม จุดแนวยาวนะสีขาวด้วยนะครับเวลาเปิดประตูเนี่ยไฟจะติดแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้ครับ อ่าและในส่วนของไฟหน้าคันนี้อัปเกรดไฟหน้าเป็น Matrix แอล อี ดี นะครับจากโรงงานเลยนะครับตัวนี้เป็นตัวขับสี่นะฮะอันนี้ก็อัปเกรดไฟนะครับพร้อมกับเปิดระบบไฟหน้านะครับตัวไฟ Matrix ตัวนี้สามารถปรับสูงต่ำซ้ายขวาได้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี แบบ C-Clamp มาให้ด้วยนะครับเสริมเพิ่มเติมเป็นตัวครอบสีดำด้านนะครับตัวนี้ก็ติดตั้งเพิ่มเติมชุดหน้าครับกันชนด้านหน้าตัวนี้ครับเราใส่ตัวครอบเป็นงานจาก Victor เข้าไปนะครับตัวนี้ก็จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับเราก็ทำเป็นสีดำนะครับ wrap สติกเกอร์ทับเข้าไปนะครับตัวนี้เว้นห่วงไว้ข้างหน้าสองห่วงครับตัวนี้จะเป็นห่วงลากจูงนะครับลากได้ สามถึงห้า ตันนะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยมาดูในโซนด้านข้างกันบ้างครับโซนด้านข้างตัวนี้ครับมาพร้อมกับคิ้วล้อนะครับตัวนี้ลูกค้าเสริมเพิ่มเติมจากชุดเดิม Victor เนี่ยจะเป็นตัวสั้นๆนะครับตัวนี้เสริมเป็นของ Raptor นะครับตัวนี้ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับสีดำด้านนะครับมาพร้อมกับล้อแม็กตัวขนาดใหญ่นะครับตัวนี้เป็นล้อแม็กยี่สิบครับงานจาก Lenso สีดำเงานะครับมาพร้อมกับก้าน วาย สวยๆแบบนี้เลยนะครับและที่ใส่รัดเข้ามาด้วยจะเป็นยาง Toyo Open Country ขนาดไซส์ สามศูนย์ห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวนี้แน่นมากๆนะครับแล้วก็ยางดอกเป็น อาร์ ที ด้วยนะครับในส่วนของเบรกเนี่ยท็อปสุดเลยนะครับตัวนี้เป็นเบรกงานจาก Brembo นะครับเป็นสีเขียวมะนาวนะครับตัวนี้ก็มาพร้อมกันนะครับทั้งคาลิปเปอร์นะครับจานเบรกนะครับปั๊มเบรกก็มาเป็นเซตเดียวกันเลยนะครับช่วงล่างก็อัปเกรดนะครับปีกนกปรับองศางานจาก Option นะครับโช้คทั้งสี่ต้นนะครับเป็นชุด โอ อี เอ็ม สองจุดห้า นะครับตัวนี้ก็แกนใหญ่ขึ้นมาด้วยนะครับอัปเกรดทั้งตัวสปริงสีแดงด้วยนะฮะนี่ครับบรรยากาศนะครับในโซนของด้านข้างนะครับตัวนี้ไทเทเนียมก็ทำเป็นสีดำด้านด้วยนะครับอ่า wrap สีนะครับครอบมือจับสี่ประตูเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยนะครับ wrap หลังคาด้านบนด้วยนะครับราวหลังคาก็ wrap ไปหมดเลยนะตัวนี้นะครับในส่วนของสปอยเลอร์หลังนี่ก็ wrap ไปนะครับตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมเป็นตัวครอบด้วยนะครับ wrap ด้านหลังเข้ามาแล้วครับที่เพิ่มเติมด้านหลังก็จะมีตัวชุดงานของ Work Victor นะครับเป็นปลายท่อคู่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีตัวคางสีดำด้านตัวนี้ติดมาให้นะครับพร้อมกับตัวครอบไฟตัวนี้ครับไฟเบรกเวลาเบรกเนี่ยจะเป็นสีแดงนะครับเปิดไฟหรี่จะเป็นสีขาวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ฮะเปิดไฟหรี่ปุ๊บเป็นสีขาวแบบนี้นะฮะแล้วพอเราเบรกเนี่ยพอเราเบรกปุ๊บจึ๊กมันจะเป็นสีแดง นะครับนี่แบบนี้นะครับอันนี้ก็ติดตั้งนะครับคุณอเล็กเนี่ยติดตามมาจากคลิป Everest Wildtrak คันสีเทานะครับก็เลยตกแต่งเซตนี้นะครับแต่ว่าล้อแม็กเนี่ยจะเป็นคนละเซตกันนะครับสำหรับคันนี้ราคาตัวรถอยู่ที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นสี่พัน บาทยังไม่รวมแต่งนะนะครับสีขาวเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าพี่ๆจะเอาสีอื่นมา wrap ด้วยก็ได้นะสำหรับรุ่นนี้นะครับก็รองรับนะครับเวลาเราเปลี่ยนตัวไฟหน้า Matrix นะครับตัวไทเทเนียมจะรองรับด้วยกันเพราะว่าเขาจะมีระบบกล้องรอบคันเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดเลยนะครับใครสนใจนะครับติดต่อมาทางช่องทางเต๋าฟอร์ดเกษตรนวมินทร์ครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า หนึ่ง แปด แปด สาม สอง สี่ โทรมาได้เลยครับแล้วก็ในส่วนของไลน์เดี๋ยวเต๋าขึ้นข้างล่างให้ตรงนี้นะครับใครสนใจนะครับถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เต๋าด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปกับ Everest สี่คูณสอง Titanium ครับ wrap สีเขียว Porsche นะครับของคุณอเล็กไปชมกันเลยครับ